เออแพรว แกอยู่โมของพี่เอ๋ด้วยเหรอ
ใช่ คือพี่เอ๋เขาอยากให้ฉันมาอยู่คอนโดเพราะเวลารายการทีวีหนังสือมาสัมภาษณ์มันสะดวกแต่คิดไม่ถึงเลยอะว่าเขาจะให้ฉันมาอยู่กับแก
ฉันขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าแกเนี่ยต้องหัดมีระเบียบเพราะฉันอยู่รกๆเนี่ยไม่ได้นะ
ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยมีพี่หลวยสักคน
นั่นแหละครับปัญหา เพราะนางหลวยนี่ชอบโดดงานเป็นประจำครับ ถ้าไม่โดดงานก็
หืม
แพรว นี่แกไม่ต้องทำงานเหรอ
ฉันมีคิวถ่ายละครอาทิตย์หน้านู้นน่ะผู้กำกับเขาให้ฉันซ้อมบทอยู่ที่บ้าน
ไม่เห็นซ้อมเลยนี่
แกคิดว่าฉันเป็นคนขยันเหรอ
แพรว แกเห็นน้ำยาล้างจานบ้างหรือเปล่า
ก็อยู่บนอ่างล้างจานไงแกไม่เห็นหรอ
ก็เห็นไงจ๊ะแล้วนี่แกเห็นแล้วทำไมแกไม่ล้างจานอ่ะ แกเนี่ยนิสัยเหมือนเดิมเลย
หืมแกก็นิสัยเหมือนเดิมเลยขี้บ่นเจ้าระเบียบทุกอย่างเลย
แพรว
เปิดดิ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้ยเฮ้ยสวัสดีพี่เมย์ ห้องพี่นี่ทำไมมากมายฮะทำไมมันหายากหาเย็นอย่างเงี้ย
แล้วทำไมไม่โทรมาหาฉันเลยจ๊ะ
โอ้ยโทรยังไงยะโทรศัพท์ฉันเนี่ยหายากกว่าอีกกระเป๋าโลก
เอ้า
อืม ไหนยะ โอ้โห
อุ้ยตายละตาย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 ยายผู้หญิงหน้าแปลกคนนี้เป็นใครอะยายแม่
ขอบคุณค่ะ ใช่ อะไรยังไงหน้าแปลกจ๊ะนี่เธอ ออกจะหน้าเหมือนม้าออนภา
จริงๆแล้วก็คือช่างแต่งหน้าดิฉันเองชื่อหนูแดงโคกนากระเทือนจ้ะแล้วก็ฉันเรียกเขาว่าน้องหนู
เพราะว่าน้องหนูน่ารัก
อ๋อไม่ใช่ค่ะเพราะว่าสกปรกเหมือนหนู สองสามวันอาบน้ำที
เจ็ดวัน
เหรอจ๊ะ
อืม
แล้วไงอะเนี่ย
เออเฮ้ย พี่อะสิยังไงเรามายืนอยู่ได้เขานัดซ้อมเดินแบบแต่เช้าเลยนะ
เอ้าจริงเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงไปเอากระเป๋าก่อน
สายแล้วสิ โอ้โห
เอาไม่บอกนี่
ไม่ไหวเลยก็ควรจะรู้ เธอนางเอก คนมาเคาะประตู
เปิดดิ
เฮ้ยเปิดทำไมล่ะนี่บ้านใครล่ะ บ้านใคร
โทษนะ
โอ้ตายแล้วแม่คุณ
จ้า อ้าวยายอ้อมเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามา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 ก่อนเข้ามาก่อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะปิดประตูก่อน
ช่วยกันเลย นี่แล้ว
ตายแล้ว ว่า
กว่าฉันจะจัดการเรื่องห้องเช่าเดิมเสร็จนะโอ๊ยปวดหัวแทบแย่แกรู้ไหมว่ามันยึดค่ามัดจำฉันไปหมดเลยมันบอกว่าฉันน่ะทำให้ห้องมันเสียหายเว้ย
ว้ายตายแล้วใจร้ายจังเลยอะทำไมเขาทำอย่างนั้นน่ะ
ก็คือฉันทำเสียหายจริงๆอะแหละแต่ฉันไม่คิดว่ามันจะจับได้อะดิ
นี่นี่แล้วทำไมขนข้าวของมาเยอะแยะอย่างนี้เนี่ยคะ หนักด้วยเนี่ย อะไรเนี่ยไหนเปิดซิ
อืม
ว้ายอีอ้อม นี่มันชุดที่แกยืมฉันไปนี่
อ้าวก็เอาเอามาคืนไง
อ๋อ หลังจากผ่านไปแล้วสองปีเนี่ยนะ
จะเอาไหม
ก็เอาไง
โอ๊ยเฮ้ยไอ้แพรวตัวอะไรวะเนี่ย
คือ คนเนี้ยเขาชื่อน้องหนูเขาชื่อน้องหนูเป็นเพื่อนกับยายเมย์
โอ๊ยตายละเอ๊ะหน้าเหมือนม้า ม้าอะไรนะม้า
เออเออเออ ม้าออนภา ถือว่าถูก
แก้วหน้าม้า
ว้าย อะไรอะ
ฟันใหญ่มาก
อุ้ยแต่ละใหญ่ใหญ่จริงๆค่ะ
คุณหนู
รองเท้าฉันอยู่ในรถแหละโอ้ วิ นี่มันอะไรกันเนี่ยทำไมมันรกอย่างนี้อ่ะ
เออคือเออนี่ยายเมย์จ๋า นี่อ้อมนะอ้อมเป็นผู้จัดการส่วนตัวของฉันจะมาอยู่กับฉันที่นี่
อ๋อ no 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 อะไรกันเนี่ยฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลยทีแรกฉันเข้าใจว่าแกกับฉันจะมาอยู่ที่นี่กันแค่สองคนเท่านั้น
ถูกแต่ว่าทีหลังเนี่ยแกก็ได้รู้แล้วว่าเราจะมาอยู่ที่นี่กันสามคนหนึ่งสองสาม
อ๋อ no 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 เพราะว่าแกก็รู้อยู่แล้วว่าฉันเนี่ยไม่สามารถที่จะอยู่กับคนที่หน้าแปลกได้ไงจ๊ะ
แปลกหน้าค่ะถ้าหน้าแปลกสงสัยเป็นคุณฟันใหญ่นี่มั้งคะ
อะไรยะ โอ้ยลองคุยอยู่ไหนเนี่ย
คือ ให้ยายอ้อมอยู่ด้วยเถอะนะยายเมย์นะยายอ้อมเนี่ยมันนิสัยดี เอาอย่างนี้เพื่อให้เป็นการสมดุลเนี่ยแกก็เอาไอ้น้องหนูเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนด้วย
โอ้ย
สี่คน
ไหนวะ
เฮ้ย ไม่เอาว่ะ โอ้ยเปรี้ยวที่แกก็รู้อยู่แล้วว่าฉันน่ะต้องอยู่ความส่วนตัวอย่าให้คนอื่นมายุ่งกับเราเลยดีกว่า
ส่วนตัวยายอ้อมมันไม่ไปยุ่งเรื่องของแกหรอกจริงๆมันไม่เคยยุ่งเลย
เฮ้ยแพรว นี่ห้องใครอะสวยมากเลยฉันอยู่ห้องนี้แล้วกันนะ
เห็นไหม ยังไม่ทันพูดขาดคำเลยก็ดูสิไม่ได้ยังไงก็ไม่ได้ห้ามให้คนอื่นมาอยู่กับเราเด็ดขาดเข้าใจป่ะ น้องหนู ก็
เฮ้ยจริงเหรอ หาไม่เจออ่ะ
อุ้ย
เอาไป ช่วยกันลากเข้าห้องสิ
แกลากไปสิฉันเจ็บมือ
แหวเนี่ย
ก็ฉันเจ็บมือนี่
ห้องนี้เลยนะ
อะไรนะยายสาว น้าให้แกมาอยู่กับฉัน
ใช่แล้ว
อืม